สวัสดีครับ ชาว Gen Z ที่มีฟุตบอลอยู่ในสายเลือดทุกคน กลับมาพบกับผมคอใน FootballGenZ และซีรีส์คอบอลคอเล่าครับ วันนี้ผมต้องมาทำหน้าที่ที่มันลำบากใจนิดหน่อยนะฮะ คือต้องมาเล่าเรื่องของนักเตะที่มาจากทีมที่ผมก็ไม่ได้เชียร์เป็นพิเศษ ทั้งคู่เลยด้วย ทั้งทีมเก่าและทีมใหม่ของเขา แต่เรื่องราวของเด็กคนนี้มันน่าสนใจมาก จนผมจะมองข้ามไปไม่ได้จริง ๆ ครับ เราจะมาเจาะลึกเส้นทางที่เหมือนบทละครของ Cole Palmer จากเด็กปั้นของแมนซิตี้สู่การเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเชลซี และการก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์สโมสรโลก นี่คือฮีโร่สีน้ำเงินคนใหม่แห่งเกาะอังกฤษ ผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่จุดเริ่มต้น การแจ้งเกิด และการระเบิดฟอร์มจนกลายเป็นนักเตะระดับโลก เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นที่เมืองคู่ปรับตลอดกาลของเราครับแมนเชสเตอร์ Cole Palmer เกิดและโตที่เมืองไวเทนแชร์ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ และเหมือนกับเด็กท้องถิ่นที่มีพรสวรรค์คนอื่นๆ เขาก็ถูกดูดเข้าไปในระบบของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่อายุแค่ แปด ปีเท่านั้น เขาเติบโตมาในตำแหน่งกองกลางตัวรุก เล่นริมเส้นก็ได้ แต่จุดเด่นของเขาตั้งแต่เด็กๆเลย ไม่ใช่แค่ความเร็วหรือการยิงประตู แต่มันคือสมองครับ การอ่านเกม การจ่ายบอลที่มันดูเหนือกว่าเด็กในรุ่นเดียวกัน เป็นนักเตะที่เล่นบอลฉลาดมาตั้งแต่เด็ก และพรสวรรค์เชิงผู้นำนี่แหละ ที่ทำให้เขาได้รับปลอกแขนกัปตันทีมเยาวชน ยู สิบแปด ของแมนซิตี้ ในตอนนั้นเขาถูกมองว่าเป็นเจ้าชายสีฟ้าคนต่อไป เป็นความหวังที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของสโมสรในอนาคต แต่นั่นมันคือเวทีของเด็กๆครับ คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เมื่อเจ้าชายสีฟ้าคนนี้ต้องก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ที่เต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกที่ซิตี้ทุ่มเงินซื้อมาทุกปี เขาจะยังมีที่ยืนอยู่หรือไม่ หรือเขาจะกลายเป็นแค่อีกหนึ่งดาวรุ่งที่มีแวว แต่สุดท้ายก็ต้องหายไปกับกาลเวลา คำตอบของคำถามนั้นก็คือ เขายังมีที่ยืน แต่เป็นที่ยืนในฐานะตัวสำรองอดทนครับ เขาได้เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบ ในเกมคาราบาวครับ เจอกับเบอร์ลี่ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนเส้นทางของดาวรุ่งส่วนใหญ่แหละครับ ที่มักจะได้โอกาสในฟุตบอลถ้วยก่อน แต่โมเมนต์ที่ทำให้ทุกคนเริ่มหันมามองเขาจริง ๆ คือ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเวทีที่ใหญ่ที่สุดอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เขาถูกเปลี่ยนตัวลงมา แล้วก็ยิงประตูแรกในนามทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ ในเกมที่เจอกับคลับบรูช มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า เฮ้ ผมก็มีของนะ ตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับแมนซิตี้ เขาลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัด ยิงได้ ห้า ประตู ตัวเลขมันอาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่คุณต้องเข้าใจว่าการสอดแทรกขึ้นมามีบทบาทในทีมที่มีทั้งเดอบรอยน์ แบร์นาโดซินวา ฟิลโฟเดนน่ะ มันเป็นอะไรที่โคตรจะยาก ถึงแม้บทบาทส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นตัวสำรอง แต่เขาก็มีส่วนร่วมกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของสโมสร พูดแล้วมันก็เจ็บใจนิด ๆ นะครับ แต่ต้องยอมรับว่าเขากวาดมาหมดแล้ว พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เอฟ เอ คัพปี สองพันยี่สิบสาม และที่สำคัญที่สุด ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันยี่สิบสาม แถมในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เขายังเป็นคนยิงประตูสำคัญในนัดชิงยูฟ่าซูเปอร์คัพอีกด้วย คือพูดง่ายๆว่าในวัยแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี เขามีเหรียญแชมป์ทุกรายการที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะฝันถึงได้ประดับบารมีแล้ว แต่ครับ แต่การเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสำเร็จ มันไม่เคยเพียงพอสำหรับนักเตะที่มีความทะเยอทะยาน พาลเมอร์รู้ดีว่า ถ้าเขายังอยู่ที่ซิตี้ต่อไป เขาก็จะเป็นได้แค่อะไหล่ชั้นดี ไม่ใช่เครื่องยนต์หลักของทีม และนั่นก็นำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา การตัดสินใจที่จะเดินออกจาก comfort zone ออกจากทีมที่ดีที่สุดในโลกในตอนนั้น เพื่อไปหาโอกาสในการเป็นตัวจริง ซึ่งมันก็ได้นำพาเขาไปสู่สโมสรสีน้ำเงินอีกแห่งหนึ่งในลอนดอน ที่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เชลซี ในยุคที่กำลังสร้างทีมใหม่ ยอมทุ่มเงินกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเด็กหนุ่มคนนี้มาร่วมทีม ในตอนนั้นหลายคนก็ตั้งคำถามนะครับ แพงไปหรือเปล่าสำหรับนักเตะที่ยังไม่เคยเป็นตัวหลักให้ใครเลย และช่วงแรกที่เขาย้ายมา มันก็ยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรมากมายนัก มันเหมือนเป็นการค่อยๆ ปรับตัว ค่อยๆ หาที่ทางของตัวเองในทีมใหม่ แต่แล้วหลังจากที่พอช มาริซิโอ โปเชติโนเริ่มมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเด็กคนนี้ แล้วตัดสินใจที่จะให้โอกาสเขาลงสนามอย่างต่อเนื่อง มันก็เหมือนการกดปุ่มระเบิดเวลาครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สี่ มันคือฤดูกาลของ Cole Palmer อย่างแท้จริง จากตัวสำรองที่ซิตี้ เขากลายมาเป็นเดอะแบกของเชลซี กลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในเกมรุกของทีม ตัวเลขสถิติของเขามันบ้าไปแล้วครับ เขายิงในพรีเมียร์ลีกไป ยี่สิบสอง ประตู เป็นรองดาวซัลโวของลีก บวกกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ รวมแล้วเขามีส่วนร่วมกับประตูไป สามสิบสาม ลูก สำหรับนักเตะที่เพิ่งย้ายมาฤดูกาลแรก กับทีมที่ฟอร์มกระท่อนกระแท่น นี่คือตัวเลขที่มันเหนือคำบรรยายจริง ๆ ไอ้ท่าดีใจที่ทำมือสั่นๆ เหมือนคนหนาวเนี่ย เราเห็นกันจนเบื่อเลยครับ
และด้วยฟอร์มระดับนี้ มันก็ไม่แปลกเลย ที่รางวัลส่วนตัวจะไหลมาเทมาหาเขา เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของเชลซี ไปแบบนอนมา คือถ้าไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ และที่สำคัญเขาก็ยังคว้ารางวัลใหญ่ระดับประเทศ อย่างนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกไปครองอีกด้วย มันคือการพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมเก่าของเขาที่แมนเชสเตอร์ ว่าการตัดสินใจย้ายทีมของเขาในวันนั้น มันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในลีก มันแค่เป็นบทโบโรง ที่จะนำเขาไปสู่เวทีที่ยิ่งใหญ่กว่า เวทีที่จะทำให้เขากลายเป็นฮีโร่
เรื่องของเรื่องก็คือ ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเชลซีในช่วงท้ายฤดูกาลมันส่งให้พวกเขาได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระดับสโมสร FIFA Club World Cup สองพันยี่สิบห้า ในรูปแบบใหม่ที่รวมเอาสุดยอดทีมจากทั่วโลกมาเจอกัน และในทัวร์นาเมนต์นี้แหละครับ ที่ Cole Palmer ได้ประกาศศักดาให้ทั้งโลกได้เห็นว่า เขาไม่ใช่นักเตะระดับพรีเมียร์ลีกอีกต่อไป แต่เขาคือนักเตะระดับโลกของจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดชิงชนะเลิศ ที่เชลซีต้องโคจรมาเจอกับทีมเก่าของโค้ชคนเก่า เปแอสเช เกมนั้นมันคือ Cole Palmer โชว์อย่างแท้จริง สกอร์จบลงที่เชลซีถล่มเปแอสเชไป สามต่อศูนย์ และทั้ง สาม ประตูนั้นมาจากฝีเท้าของเขาทั้งหมด โดยเขายิงไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ มันคือฟอร์มการเล่นที่สมบูรณ์แบบ เป็นฟอร์มการเล่นในนัดชิงชนะเลิศที่นักฟุตบอลทุกคนใฝ่ฝัน และมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับ ที่หลังจบทัวร์นาเมนต์ เขาจะคว้ารางวัลโกลเด้นบอลหรือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครองแบบไร้คู่แข่ง ณ จุดนี้เขากลายเป็นผู้นำทางเกมรุกของเชลซีอย่างเต็มตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบของโค้ชคนใหม่อย่างเอนโซ มาเรสกา ซึ่งเป็นโค้ชที่รู้จักเขามาตั้งแต่สมัยอยู่อะคาเดมี่ของแมนซิตี้ มาเรสกาให้อิสระกับพาลเมอร์อย่างเต็มที่ ปล่อยให้เขาเล่นอย่างที่ใจต้องการ และผลลัพธ์ที่กลับมาก็คือ แชมป์สโมสรโลก มันคือการเดินทางที่น่าเหลือเชื่อ จากเด็กหนุ่มที่ไม่มีตำแหน่งในทีมแชมป์ยุโรป สู่การเป็นนักเตะที่แบกทีมคว้าแชมป์โลกได้ด้วยตัวเอง แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะนอกจากความสำเร็จในระดับสโมสรแล้ว ประตูสู่ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ มันก็กำลังเปิดอ้ารอเขาอยู่เช่นกัน
คือต้องบอกก่อนว่าในระดับเยาวชนเนี่ยพาลเมอร์เขาคือตัวหลักของทีมชาติอังกฤษมาตลอดอยู่แล้ว และเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่คว้าแชมป์ ยูอีฟ่า ยู ยี่สิบเอ็ด ยูโรในปี สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จ ซึ่งมันก็เป็นเครื่องยืนยันในฝีเท้าของเขาในระดับทวีปได้เป็นอย่างดี แต่แน่นอนครับ เป้าหมายที่แท้จริงมันคือทีมชาติชุดใหญ่ และด้วยฟอร์มการเล่นที่มันระเบิดเถิดเทิงกับเชลซี มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษจะมองข้ามเขาไปได้ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เราจึงได้เห็นชื่อของ Cole Palmer ถูกเรียกเข้าไปติดทีมชาติชุดใหญ่หลายต่อหลายครั้ง ทั้งในเกมกระชับมิตรและในรายการอย่าง Nations League มันคือการให้โอกาสเขาได้เข้ามาซึมซับบรรยากาศ และพิสูจน์ตัวเองว่าพร้อมแล้วสำหรับเวทีที่ใหญ่ที่สุด แม้ว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่ตัวหลักเบอร์ต้นๆในทันที เพราะต้องยอมรับว่าในตำแหน่งแนวรุกของทีมชาติอังกฤษตอนนี้มันมีการแข่งขันที่สูงมาก มีทั้งซาก้า โฟเดน เบลลิงแฮม แต่ด้วยฟอร์มการเล่นและความสม่ำเสมอของเขา ผมเชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องยากที่ใครจะมองข้ามเขาไปได้ ดังนั้นเส้นทางของเขากับทีมชาติอังกฤษในตอนนี้ มันยังเปิดกว้างมากๆครับ เขายังมีโอกาสเต็มตัวที่จะลุ้นติดทีมเพื่อไปลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโร หรือฟุตบอลโลก ซึ่งถ้าเขายังรักษามาตรฐานการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ไว้ได้ ผมก็เชื่อว่าอีกไม่นาน เราจะได้เห็นเขาเป็นกำลังหลักของทัพสิงโตคำรามได้อย่างแน่นอน และทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวการเดินทางที่น่าเหลือเชื่อของ Cole Palmer จากเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ถูกมองว่าเป็นแค่อะไหล่ชั้นดี สู่การเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเชลซี และการก้าวขึ้นไปเป็นฮีโร่พาทีมคว้าแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จ มันคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่า พรสวรรค์อย่างเดียวมันไม่พอ แต่มันต้องมาพร้อมกับโอกาส และความกล้าที่จะเดินออกมาจาก comfort zone ถ้าวันนั้นพาลเมอร์ไม่กล้าที่จะย้ายออกจากแมนซิตี้ วันนี้เราก็อาจจะไม่ได้เห็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาก็เป็นได้ ในฐานะแฟนลิเวอร์พูลก็ต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมานะครับว่า การมีนักเตะอย่างเขาอยู่ในทีมคู่แข่งอย่างเชลซีมันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากๆ เอาละครับสำหรับวันนี้ในซีรีส์คอบอลคอเล่าก็คงต้องหมดเวลาลงเท่านี้ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวฟุตบอลเจาะลึกในสไตล์แบบนี้ ที่ได้ทั้งสาระและความมัน ก็ฝากกดติดตาม FootballGenZ กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เด็ด ๆ ในตอนต่อ ๆ ไป สำหรับวันนี้ผมขอต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ